หน้า จักรพรรดิ พนมไพร ผู้มีหัวใจ แก่งกล้า12 ปันนา ต้องยอมสยบ ยกมือเคารพ บูชา ไม่มีใครกล้า
ไม่มีใคร
มากล้ำกลาย แม้แต่ปายก็ยังไม่กล้า
พระทองวันนี้ไม่ไปไหนหรอก จะนอนแล้วนะ
นี่มันก็ดึกเดือนใกล้จะดับดาวก็ ระยับ ท้องฟ้า
พระองค์จะนอนแล้วเหรอ นอนเลยเดี๋ยวจัดที่ไปให้
เห็นกระต่ายไม้ จันทร์ ดวงใจเรานั้นก็เพลินอุรา
นอน นอนหรือยัง แล้วเมื่อไหร่จะได้นอนลำอยู่เนี่ย
จะพักผ่อน หลับนอนณบ้านจะถอน ตำหนักข้า จงดูแลเวรยาม ทำตาม พระบัญชา
เจ้า
อะไร
มึงจะมาให้กูร้องอะไรเลยเหรอเนี่ย
มึงก็นัดกับระนาดเขาสิ
แล้วไอ้นั่นก็ตีไม่ได้ดูกูเลยตั้งเขาออกกูไม่ได้ร้องอะไร
ไม่ต้องร้องแล้วมั้ง
แล้วเขานั่งเนี่ยเฮ้ยไอ้คนนั้นมันเดินเข้าเดินออกไม่ร้องเหี้ยอะไรเลยนะ จะร้องเนี่ยต่อได้ด้วย
ต่อได้เหรอ
แมวเอ๋ยแมวเหมียวร้องประเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มา
ฉันร้องปทุมบันเทิงแต่แกร้องปทุมธานีแล้วมั้ง
ไม่ใช่
เพลงอะไร
นู่นประทมโคกยายแป้น
แมงเอ๋ยแมงมุม
ขยุ่มหลังคา
ไป ดูแลเวรยามดีๆนะ
เอาเผลอแป๊บเดียวไม่โตไวจ้ะ
เอ้า จักรพรรดิพนมไพร
จักรพรรดิพนมไพรมาตอนแรกออกมาตัวนิดเดียว
พรหมินทร์ไง
พอมินนี่สงสัยจะกินนมกากินคองเข้าไปมั้ง
ไอ้บ้า เขาเรียกว่าเด็กสมบูรณ์
อะไร อ๋อเด็กสมบูรณ์นะ
อย่าพูดอ้วนนะ
ไม่ใช่อ้วนเขาเรียกสมบูรณ์อย่างนั้นเอง
เรียกเป็นอวบระยะสุดท้ายก็ได้
ข้าวทั้งหมดที่ใส่ถุงอะนั่งอยู่คนเดียวเหลือแต่กล่อง นั่งปากเป็นมันแผลบเจียว
หิวอ่ะ
เหรอ นี่เจ้าก็จะนอนมึงจะตีให้หนวกหูทำไมเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะได้หลับ นอนนอนนอนพระองค์ ทรงบรรทม นอนจะไปไหน ให้นอน
เจ้าเป็นใคร ใจกล้ายิ่งนะ มึงจับมา
ไม่ได้จัดไม่มีตังค์จัด ไม่รู้ว่ามายังไง
อีจักรพรรดิพนมไพร เกลียดที่สุดคืออีนัสตรี
พะยะค่ะ
เอาดาบมา
โอ้งั้นมันไปตายตรงนี้ดีกว่า อ่ะยื่นพระหัตถ์มา ไว้ ไม่เอาใช่ไหม
มาจาหน้ามึงเลยเอาดาบมา
พอดีกับพระองค์เลย
ถ้าไม่อยากตาย ออกไปจากที่นี่ซะ ถ้าไม่อยากทำร้ายผู้หญิง กูบอกให้มึงออกไป จะลองดีกับจักรพรรดิพนมไพร เจ้ามาคนเดียวจะไม่กลัวหรือไง
เขาคงไม่กลัวแน่
จะออกไปหรือไม่ไป จะไปหรือไม่ไป มึงลองดีกับกูเหรอ
เอา เลือกเอาเลยจะฟันหรือจะแทง
เอาไว้
ทำไมอ่ะ
เอาไปดิ
เอาไหน
กูเกลียดเนี่ยอี ขยะแขยงอ่ะ
แต่ขยะแขยงเมื่อคืนไปคาราโอเกะทั้งคืน เราไปลอยกระทงลอยกระทงหาอะไรแล้ว
ร้องเพลงไม่เป็น
ร้องเพลงไม่เป็น
เฮ้ยเอาออกไป
อะไรล่ะ
กูเกลียดเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูสิเนี่ย
นั่นก็สิ
นี่แม่คุณ จะพิงก็พิงแค่นั่งเล่นนอนแล้วฉันก็หนักตัวฉันอยู่แล้ว ยังมาช่วยกันหนักอีก
นี่ ไม่ต้องพิงอะมึงเห็นเจ้าเป็นต้นตาลเนี้ยพิงเงาพิงเงา
อนาถมิวสิก
แม่นางละลืนจะขึ้นบันดานาโบส
เฮ้ย
เกอะไรรูปร่างเหมือนบันดานาโบสเว้ย
นี่อยากไปเที่ยวทะเลแล้วไงเนี่ย
ไม่ได้ไปครับก็กลัวจมน้ำ กับพระองค์ลองเถอะพะยะค่ะ
เมื่อเกิดมา เจ้าข้า เอ๋ย ตัวผม ไม่เคยมีรัก เมื่ออยู่บนเตี ยงเคียงตัก หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่หนักได้ไงเรา ไม่ได้หนักตัวก็ว่าหนักอย่างอื่น
เมื่ออยู่บนเตียงเคียงตัก จะร่วมรัก ดังหวัง จะพาไปข้างหลัง ท่านที่นั่งคงรู้
ทำไมอ่ะ
ใครตามแอบดู อย่าดัง
ทำไมจึง เงียบเงียบไปแล้วไม่ปูเสือให้
ครับและบัดเดี๋ยวนี้องค์พระมหากษัตริย์จักรพรรดิพนมไพรนั้น ก็ได้มนทิรานั้นไปเป็นคู่ครอง